เราสามารถที่จะดูนะครับว่าปี หกแปด เราคืนเงินประกันสัญญา หมดไปหรือยังในระบบนะครับ เราสามารถที่จะดูได้โดยการเปลี่ยนปีแล้วคลิกคำนวณ เราจะเห็นว่าในปี สองห้าหกแปด นะครับ ยังมีค้างในระบบอยู่ สอง รายการนะครับ รายการนี้จะบอกว่าครบกำหนดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า สองห้าหกแปด อีกรายการหนึ่งนะครับ ครบกำหนดวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง สองห้าหกเจ็ด การคำนวณนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์รายงานออกมาได้ สมมติว่าไปปี หกเก้า เหมือนเดิมนะครับ กดคำนวณใหม่ จากนั้นพิมพ์รายงาน แล้วก็สามารถที่จะ สั่ง ให้เป็น พี ดี เอฟ หรือว่าปริ้นผ่านเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำการใช้งานโปรแกรมคำนวณยอดเงินครบกำหนดจ่ายคืนเงินประกันสัญญา ซึ่งการคำนวณ ครบกำหนดจ่ายคืนเงินประกันสัญญานี้ เราจะใช้ในการปรับปรุงบัญชี เงินระยะยาวเป็นเงินระยะสั้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากปิดบัญชีขั้นต้นไปแล้วนะครับ ข้อมูลเราต้องเตรียมไฟล์ Excel นะครับ โดยการไปดาวน์โหลดที่ ระบบรายจ่าย รายงานรายจ่ายทะเบียนต่างๆ แล้วก็มาที่ทะเบียนต่างๆ ทะเบียนคุม เงินรับฝาก แล้วก็ไปที่ประกันต่างๆ จากนั้นให้เลื่อนลงมา เลือกประเภทเป็นหลัก ประกันสัญญา เลือกวันที่อ่าเลือกปี ปีที่ยังไม่หมดประกันสัญญานะครับ ให้เลือกอ่าลองดูปี สองห้าหกห้า จากนั้นเลื่อนลงมาคลิกที่สถานะการรับฝาก ยังไม่คืนนะครับ ยังไม่คืน ให้ติ๊กถูกไว้ แล้วก็คืนแล้วให้เอาออก จากนั้นเลื่อนลงมา ค้นหา หากไม่พบว่าไม่มีข้อมูลนะครับ ให้เราไปเปลี่ยนปี หกหก แล้วค้นหาอีกครั้งหนึ่ง หกหก จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ดังนั้นปีใดนะครับที่เรา ย้อนกลับไปค้นหาแล้วเขามีข้อมูล ให้ทำการดาวน์โหลด Excel ออกมา เมื่อได้ไฟล์ Excel แล้วให้ทำการเปิด เราได้ไฟล์ Excel แล้วนะครับ ให้เพิ่มชีต จากนั้นให้ทำการคัดลอกจากลำดับลงมาถึงกำหนดจ่ายคืนนะครับ ถึงช่องสุดท้ายของข้อมูล ทำการคัดลอก จากนั้นไปแผนแผนงานที่สองชีตที่สองนะครับ ไปวางแบบ หนึ่ง สอง สาม แล้วเรากลับไปที่ อี แอล เอส นะครับ ให้ไปค้นหาของปีหกเจ็ด แล้วทำการค้นหาใหม่ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ส่งออกไฟล์ Excel ได้ไฟล์แล้วแล้วก็เปิดไฟล์นะครับ แล้วก็คัดลอกจากลำดับที่หนึ่งแถวที่สิบสามนะครับ เลื่อนลงมา จนถึงช่องสุดท้าย ทำการ Copy แล้วไปชีตแรกนะครับ คลิกลำดับสุดท้ายแล้วก็วางแบบ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ปิด Excel ที่เราไม่ใช้ออก แล้วก็ไปที่ อี แอล เอส เหมือนเดิมนะครับ ไปปี หกแปด ปีสุดท้ายนะครับ ปีปัจจุบัน เลื่อนลงมานะครับ ค้นหาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ส่งออก Excel ได้ไฟล์แล้วแล้วก็เปิดไฟล์ จากนั้นคัดลอกจากลำดับที่หนึ่งจนถึงสุดท้าย ทำการ Copy คัดลอกแล้วก็มาวาง อ่าวางแบบ หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะครับ เราได้ข้อมูลนะครับ ครบแล้วนะครับ จากข้อมูลที่เรายังไม่ได้จ่ายคืนเขาตั้งแต่ปี หกหก นะครับ ก็ต้องก็ลองค้นหาดูนะครับ อาจจะมีต่ำกว่าปี หกหก ก็ได้ หกห้า หกสี่ หกสาม ก็ได้นะครับ หากมีก็คัดลอกออกมา จากนั้นนะครับแถว E F เราไม่ใช้ไม่มีข้อมูลให้ทำการลบนะครับ แล้วก็ลำดับที่สอง แถวที่สองนะครับ ไม่มีแล้วก็ลบ ที่เหลือนะครับเราจะมีข้อมูล เรียงกัน ประมาณนี้นะแต่ทีนี้ จะมีบางแถวนะครับที่ วันกำหนดจ่ายคืนไม่ใช่วันที่ นะครับจะเป็นในรูปแบบของตัวอักษรอย่างเช่นสองปีนับจากวันตรวจ รับงานงวดสุดท้ายแบบนี้ ระบบไม่สามารถที่จะคำนวณได้ดังนั้นให้เราไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวันที่ วันที่กำหนดจ่ายคืนให้ตรง นะครับให้ตรงตามรูปแบบของวันที่ วันที่เดือนแล้วก็ปีพศ นะครับ ในส่วนนี้ เราต้องไปเปลี่ยน นะ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไฟล์นี้ เข้าไปยัง โปรแกรมเพื่อคำนวณหาเงินรับฝาก ระยะสั้นในปี สองห้าหกเก้า ที่เราจะจ่ายคืนเขานะครับ ที่เหลือ จะเป็นเงิน รับฝากระยะยาว ประกันสัญญา ของปีถัดไปนะครับ เมื่อเราเรียงไฟล์เสร็จแล้วนะครับให้ลบไฟล์ต้นฉบับตัวนี้ออกไปชีตนี้นะฮะ ให้ทำการคัดลอกจากลำดับ แถวที่หนึ่งนะครับจนมาถึงแถวสุดท้าย แล้วทำการ Copy ยุบหน้าจอนี้ออกไปนะครับ แล้วทำการเปิดโปรแกรมคำนวณนะครับ จากนั้น วาง ข้อมูลลงไป ตรวจสอบปีงบประมาณพศนะครับ สองห้าหกเก้า แล้วคลิกปุ่มคำนวณ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ข้อมูล ยอดรวมนะครับของปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ที่จะต้องคืน <coughs> และก็ปีถัดไปนะครับ ปีถัดไปก็คือ สองห้าเจ็ดศูนย์ ทีนี้จะมีข้อมูลที่ error นะครับ ในส่วนที่เรายังไม่ได้แก้ไขของวันที่นะครับเขาก็จะบอกว่า ส่วนนี้นะครับ ที่ต้องไปตรวจสอบไป ไฟล์ นะครับไม่สามารถที่จะอ่านค่า ปีที่ยังไม่ได้ ปีที่จะส่งคืนเขานะครับ วันที่ที่จะ ส่งคืนเงินรับฝาก ประกันสัญญาให้เขา ดังนั้นเราควรที่จะไปจัดการ ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นรูปแบบของวันที่ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะดูนะครับว่าปี หกแปด เราคืนเงินประกันสัญญา หมดไปหรือยังในระบบนะครับ เราสามารถที่จะดูได้โดยการ เปลี่ยนปีแล้วคลิกคำนวณ เราจะเห็นว่าในปี สองห้าหกแปด นะครับ ยังมีค้าง ในระบบอยู่ สอง รายการนะครับ รายการนี้จะบอกว่า ครบกำหนดวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า สองห้าหกแปด อีกรายการหนึ่งนะครับ ครบกำหนดวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง สองห้าหกเจ็ด การคำนวณนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์รายงานออกมาได้ สมมุติว่าไปปี หกเก้า เหมือนเดิมนะครับ กดคำนวณใหม่ จากนั้นพิมพ์รายงาน แล้วก็สามารถที่จะ สั่ง ให้เป็น พี ดี เอฟ หรือว่า print ผ่านเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ การใช้งานโปรแกรมคำนวณวันครบกำหนดนะครับ การจ่ายคืน ใช้ในการปรับปรุงบัญชีระหว่าง เงินรับฝากประกันสัญญาระยะสั้น ระยะยาวไประยะสั้น ระยะสั้นไประยะยาว แบบ ดึงจากฐานข้อมูลของ อี แอล เอส นะครับ ก็ วิธีใช้ก็มีเพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ